สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาอัปเดตสต็อกรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ คุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยทีเดียวนะคะ โซนนี้จะเป็นโซน B นะคะ คุณลูกค้าวันนี้ที่บริษัทนะคะ จัดรถใหม่นะคะ พิงมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณลูกค้าใกล้จะช่วงสิ้นปีแล้วนะคะ ใครมองหารถสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้งานนะคะ ให้ดูคลิปของพิงไว้เลย สนใจคันไหนแจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลย หรือโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ 082 นะคะ 704 3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ สนใจคันไหนแจ้งเข้ามาด่วนเลยทุกคันยังไม่ติดจองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันแรกกันเลยนะคะสำหรับน้องสีดำสวยๆ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2019 นะคะ คันนี้ลดราคาลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ 729,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.39 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นตัวโฉม All New สวยๆ แบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ คุณลูกค้าสีดำสวยดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหาโฉม All New นะคะ คุณลูกค้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้านะคะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED แบบนี้มาให้นะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ภายในกันบ้างสวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณอยู่ที่ 120,000กิโลจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลย นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้มาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวนี้จะได้เป็นตัวของตัวน้ำมันนะคะ คุณลูกค้าจะไม่ได้ในส่วนของตัวไฮบริดมาให้นะคะ แต่ว่าออปชันของเขาจะเต็มเหมือนกันเลยนะคะ 729,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ สาย Honda ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เขาก็ลดราคาลงมาแล้วนะคะ คุณลูกค้า Honda Civic FC นะคะ 1.8e ปี 2019 นะคะ 599,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวก่อนจะเป็นตัวโฉมใหม่มาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะน้องสีขาวสวยๆทะเบียน 1304 นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ล้อแม็กเดิมแท้ได้เป็นแม็กขอบสี แม็กขอบ 18 มาให้นะคะ เป็นแม็กสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ตัวท็อปแบบนี้เขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ ระบบ central lock ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้อีกด้วยนะคะ โครงสร้างตัวน็อตคมสันตัวรถก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสี ดำเช่นเดียวกันมาพร้อมกับจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง ตัวนี้เขาได้เป็นสีขาวมุกนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้า option จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ 599,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลัง แล้วก็มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้าน ล่างมาให้อีกด้วยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวนี้ปี 2020 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid นะคะ ปี 2020 นะคะสำหรับคันนี้นะ 879,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวน้ำมันล้วนน้ำมันหรือใช้เป็นตัวไฮบริดก็ได้นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าของเขานะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแบบตัวโฉม All New มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ดูง่ายๆเลยตัวไฮบริดจะเป็นขอบโลโก้ตรงกลางจะเป็นของโตโยต้าถูกไหมจะขอบด้วยเป็น ขอบสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียน 7158 นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ ก็จะได้เป็น สีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้นะคะ เวลาที่ลูกค้าสตาร์ทรถอะเครื่องนิ่งมากนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วย นะคะ แล้วก็มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ นะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายใน ภายในสวยหรูดูแพงนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ โครงสร้างโครงสันตัวรถก็เดิมๆกันเลยทีเดียว นะคะสำหรับคันนี้คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็น สีดำ two-tone ภายในก็จะตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ 879,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวไฮบริดมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารมาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำแอร์หลัง เบาะหนังสีดำสวยๆมีมาให้พร้อมเลย นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นปี 2020 เลขไมล์อยู่ประมาณเพียงแค่ 140,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ นะคะ คุณลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า Toyota Camry นะคะ 2.0 นะคะ คุณลูกค้า 2.0 ตัวนี้ได้เป็นตัวไฮบริดเช่นเดียวกันทะเบียน 936 นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าโฉม All New สวยๆแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าโครงสร้างทุกอย่างของตัวรถอะของเขาเดิมๆกันเลยและที่สำคัญอะตัวไฮบริด นะคะ ประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวมาให้อีกด้วยติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างของตัวรถก็เดิมๆ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.79 นะคะ คุณลูกค้าตัวไฮบริดมี 2 คัน นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คันต่อไปนะคะได้เป็นตัวนี้จะไม่ได้เป็นตัวไฮบริดมาให้นะคะ คุณลูกค้าแต่ตัวนี้เขาลดราคาลงมาแล้วนะคะ Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2019 นะคะ 699,000 บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 8704 นะคะ กระจังหน้าของเขาสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำ ไฟหน้าแบบ Full LED มาพร้อมกับ ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าคันนี้ลดราคาลงมานะคะ จากอยู่ที่ราคา 729,000 บาท เหลือเพียงแค่ 699,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะคะ คุณลูกค้า ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลย แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วย นะคะ เครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนมาให้ทุกอย่างครบนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะ รถบ้านมือเดียวตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลย นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้นะ มาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ มีแอร์หลังมาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้มาให้เลย พรมสีดำมาเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียว นะคะ 699,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ลดราคาลงมาให้กับพี่ๆแล้วด้วยนะคะ มาดู 2 คันนะคะ คุณลูกค้า Honda นะสาย Honda กันบ้างจัดเรียงตัวกัน 2 คันนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ตัวท็อปด้วยนะคะ Honda Civic FC 1.8 EL นะคะ ปี 2019 นะคะ 589,000 บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวมาให้ ตัวนี้รถบ้านมือเดียวไม่มีแวตนะคะ คุณลูกค้า 8034 นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ได้เป็นตัวท็อปอีกด้วยรถบ้านมือเดียวนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ของ Honda ชอบอย่างหนึ่งคือเขาได้แม็กสวยมาก ได้แม็กสีเทาสวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ คุณลูกค้ารถบ้านมือเดียวแบบนี้ไม่ช้ำ นะคะ คุณลูกค้าไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ นะในส่วนของ รอบตัวรถนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าทุกอย่างเลย นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ ระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้ ไม่มีติดให้นะคะ เป็นบางรุ่นที่เขาจะติดให้อีกบางรุ่นเขาก็ไม่ติดให้ นะคะ มาดูคันต่อไปนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวกลางเขาเรียกว่าตัวเริ่มต้นนะคะ คุณลูกค้า Honda Civic FC 1.8e นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว E มาให้ ตัว E ตัวนี้ลดราคาลงมานะคะ จากอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ เลขไมล์หลักหมื่น เหลือเพียงแค่ 589,000 บาทนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าของเขานะคะ โปรเจกต์กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ได้เป็นตัว เริ่มต้นนะคะ คุณลูกค้าทะเบียน 810 ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ ส่วนทะเบียน 8034 ได้เป็นตัวท็อปมาให้ นะคะ คุณลูกค้าตัวเริ่มต้นจะแตกต่างกับตัวท็อปคือ 1 ล้อแม็ก 2 นะคะ ภายในนะคะ และที่สำคัญตัวเนี้ย คุณลูกค้าบอกก่อนนะว่าเขาได้เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นเองนะคะ 2 ภายในตัวนี้เขาจะได้เป็นเบาะผ้า นะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าจอนะคะ จะไม่ใช่ในส่วนของจอทัชสกรีน แต่แอร์ออโต้แล้วก็ได้เกียร์ออโต้มาให้ ปุ่ม push start นะคะ และที่สำคัญตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นเอง เลขไมล์น้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์น้อยในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางเช่นเดียวกันเขาจะไม่มีแอร์หลังมาให้นะคะ ตัวนี้จะไม่มีแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้า สำหรับถ้าเป็นตัว EL อ่ะเขาจะมีแอร์หลังมาให้ นะคะ แต่ว่าตัว E เป็นตัวเริ่มต้นนะ เขาจะไม่มีแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าเนาะ อ่ะมาดูอัลติสอีกสัก 1-2 คันกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า Toyota Altis โฉม All New ปี 2020 เลขไมล์60,000 529,000 บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆนะคะ คุณลูกค้า 9,000 ถึง 10,000 เลขไมล์อยู่ประมาณ 60,000 นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าของเขา ไฟหน้าแล้วก็กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าแต่ถ้าปี 2020 จะมีไฟตัดหมอกให้ นะคะ ไฟหน้าแบบ Full LED มาให้พร้อมเลย สีขาวสีบอลเงินสวยๆแบบนี้ เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 เท่านั้นเองนะคะรถมือเดียวไม่ช้ำนะรถมือเดียวไม่ช้ำสมมติว่าอัลติสของเราจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ 60-70 คันเลยนะคะ หน้าจอใหม่ๆมาให้ หน้าจอตัวโฉมใหม่มาให้นะคะ แล้วก็แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าปี 2020 อ่ะเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ในส่วนปี 2019 นะคะ เขาจะได้เป็นเบาะ ปี 2019 จะได้เป็นเบาะสีเบจนะคะ เบาะหนังสีดำสีสวยแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่คือกว้างขวางแน่นอนนะคะ ภายในเขาสวยหรูดูแพงนะคะ ในส่วนของออติสของตัวนี้เขาจะได้ปี 2020 มีแอร์หลังมาให้ด้วยปี 20 ไมล์ 60,000 คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ เดี๋ยวพิงจะดูในส่วนของปี 2019 ตัวนี้ไหมอ่ะ ตัวนี้ปี 2019 นะคะ จะแตกต่างกันนะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า Toyota Altis 1.6G ปี 2019 499,000 บาทนะคะโฉมด้านหน้าเหมือนกัน มีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะคะล้อแม็กเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ยกเว้นภายใน ภายในปี 2020 อ่ะเขาจะได้เป็นปี สีดำนะคะ ที่ลูกค้าเห็นแต่ว่าปี 2019 น่ะจะได้เป็นเบาะหนัง two-tone แบบนี้ นะคะ จอเหมือนกันจอส่วนมากตัวนั้นเชื่อมต่อบลูทูธได้ แต่ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้เช่นเดียวกันแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เหมือนกัน นะคะใช่ไหมภายในจะเป็นเบาะหนัง two-tone นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลย 499,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ มีแอร์หลังมาให้ภายในคือกว้างขวางน่าใช้งาน นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจรถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าพิงบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ สนใจคันไหนแจ้งพิงมาได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ